ลุงพลกับป้าแตนวันนี้เดินทางไปที่จังหวัดสกลนครผ่านโรงเรียนโรงเรียนก็แทบแตกเพื่อนๆวันนี้มีข่าวดีมาเล่าสู่เพื่อนฟังอีกแล้วสำหรับลุงพลกับป้าแตนข่าวนี้มีรายละเอียดข้างในเชิญรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะช่องมุดาไกลบ้านพี่หมูม่วงจากประเทศแคนาดามาอัปเดตข่าวสารลุงพลคนบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะเหตุการณ์ดีๆน่ารักน่ารักนี่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวันที่10พฤศจิกายนปี2563นั่นก็คือเมื่อวานนี่เองนะลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะคะเดินทางไปที่สกลนครเพื่อทำการจดลิขสิทธิ์เพลงนะคะแล้วบังเอิญฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นโรงเรียนมัธยมก็จะมีน้องๆหนูๆน้องๆเพื่อนๆเห็นในภาพใช่ไหมมายืนเกาะรอบรั้วเกาะริมรั้วนะ <laughs> บางคนก็ปีนขึ้นมายืนตรงรั้วนะมารอต้อนรับลุงพลกับป้าแตน เสียงจอแจ๊กจอแจจ๊อกแจ๊กจอแจลุงพลป้าแตนขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยขอถ่ายรูปด้วยเพื่อนๆเห็นไหมลุงพลกับป้าแตนก็ไม่เคยอิดออดเดินไปยิ้มไปจับมือน้องๆนะใครอยากจะถ่ายรูปป้าแตนก็ถ่ายรูปให้นะเซลฟี่กับป้าแตนบางคนก็บอกรักป้าแตนนะรักลุงพลบางคนก็บอกสวัสดีครับลุงพลน่ารักจริงๆเพื่อนๆเป็นภาพที่ไม่ค่อยจะเห็นบ่อยๆนักนะสำหรับซุปตาในเมืองไทยต้องบอกว่าเป็นซุปตาบ้านกกอกจริงๆนะอันนี้ก็เป็นขวัญใจคนไทยต้องบอกว่าไม่ใช่ทั่วเมืองไทยแล้วนะลุงพลกับป้าแตนเป็นขวัญใจคนไทยทั่วโลกนะ FC ที่ ชื่นชมลุงพลไม่ได้มีเฉพาะ วัยผู้ใหญ่แล้วนะก็จะมีวัยตั้งแต่วัยกระต๊อตั้งแต่ขวบ2ขวบนะยันมานู่นเลย95ขวบกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักน้องๆเนี่ยเพื่อนเห็นไหม นี่จนเนี่ยน้องๆนี่เข้ามายืนรอจับมือรอถ่ายรูปลุงพลป้าแตนจนคุณครูนะคุณครูครูบาอาจารย์มาเรียกไปบอกว่ากลับไปทำข้อสอบได้แล้วกลับไปเรียนหนังสือกันได้แล้วนะภาพนี้ทำให้เราเห็นแล้วก็อดยิ้มไปมีความสุขไปด้วยไม่ได้ถ้าเพื่อนๆได้เห็นวิดีโอนี้ยิ่งจะรู้สึกมากกว่าที่แอด เนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังนะคะบางคนดูไปถึงกับน้ำตาคลอไปเลยเราที่น้ำตาคลอเพราะอะไรเพื่อนเรารู้สึกได้ถึงความปราณีที่แม้กระทั่งเด็กๆเขาก็มีให้ต่อลุงพลกับป้าแตนนะคะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูภาพกันต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เรายูทูบเบอร์มีการโพสต์คลิปนี้ไปแล้ว1วันนะคะเพื่อนๆแอดก็มาติดตามดูว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างที่น่ารักน่ารักอยากจะมาฝากเพื่อนๆนะ FC ก็มีการมาคอมเมนต์ว่าโอ้เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะลุงป้านะอีกคนนึงก็บอกว่าเด็กๆน่ารักมากเลยเห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้อีกคนก็บอกว่าสุดยอดลุงพลกับป้าแตนดีใจด้วยค่ะลุงพลกับป้าแตนขนาดเด็กๆยังดีใจที่ได้เจอลุงกับป้าเลยนะคะอีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่านี่แหละที่สังคมต้องการนะคะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเอาขนมไปแจกเด็กๆหน่อยนะคะคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักก็บอกว่าเบิ่งเอาความดีของลุงพลกับป้าแตนเนี่ยดีส่ำใด แม้แต่เด็กน้อยยังอยากเจอหน้าลุงพลและกับป้าแตนเลย เอาไปเลยล้านไลค์เพิ่นว่าซั่นเนาะดีใจกับลุงกับป้าด้วยค่ะ อีกเม้นหนึ่งเพิ่นก็ว่าอย่างเงี้ยเม้นต่อไปก็บอกว่าเด็กๆน่ารักมากอยากไปเด้ไปหาลุงกับป้าเด้ค่ะ เห็นแต่ในโทรศัพท์ก็ปลื้มใจแล้วดีใจหลายหลายเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง ลุงอยากกินไอศครีมเอามาเลี้ยงพวกหนูด้วย <laughs> มีการแซวด้วยนะคอมเมนต์แซวก็มี ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณกฤติการใจมนหรือว่าน้องการจากจังหวัดบุรีรัมย์นะที่แนะนำมาให้แอดมาเผยแพร่คลิปดีๆคลิปที่มีความน่ารักน่ารัก คลิปที่ทำความสุขให้คนไทยหลายๆคนได้รับชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะยังคงทำคลิปลุงพลป้าแตนอยู่เสมอแล้วก็ยังสนับสนุนไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ